วันนี้ก็เป็นเช้าวันอังคารที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ให้พวกเราตั้งใจใส่ใจ รวมเข้าไว้ด้วยใจทั้งหมด เงี่ยโสตลงฟังธรรม เพื่อความไม่มีของนิวรณ์ทั้งห้า และเพื่อความบริบูรณ์ของโพชฌงค์ทั้งเจ็ด ธรรมะวันนี้ก็จะเป็นเรื่องใกล้ตัวเข้ามาอีก แล้วก็จะสืบเนื่อง กับเรื่องของกรรมนะที่เราได้ฟังไปเมื่อวาน ธรรมะบทนี้นำมาจากพระไตรปิฎกเล่มที่ สิบสาม ข้อ หนึ่งสองแปด เล่ม สิบสาม ข้อ หนึ่งสองแปด จริงๆแล้วเนื้อหา ธรรมะในพระสูตรนี้มีค่อนข้างมาก ก็เลือกมาเฉพาะ ส่วนที่พิจารณาเห็นว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับพวกเรา เพื่อเอาไป ใช้ในชีวิตของเราเอง พระผู้มีพระภาคได้ถามกับท่านพระราหุลว่า ราหุล เธอจะเข้าใจความข้อนี้ว่าอย่างไร กระจก มีประโยชน์อะไร ท่านพระราหุลจึงตอบว่า กระจกมีประโยชน์ เอาไว้สำหรับส่องดู ภันเต เมื่อท่านพระราหุลตอบอย่างนั้น พระผู้มีพระภาคก็จึงกล่าวต่อไปว่า ราหุลฉันใดก็ฉันนั้นเหมือนกัน บุคคลควรพิจารณาให้ดีเสียก่อน แล้วจึงกระทำกรรมทางกาย พิจารณาให้ดีเสียก่อน แล้วจึงกระทำกรรมทางวาจา พิจารณาให้ดีเสียก่อน แล้วจึงกระทำกรรมทางใจ ยังไม่จบนะ พระสูตรนี้ยังมีต่อ แต่คั่นเวลาให้พวกเราได้เห็นว่า เวลาเราจะ ออกไปสู่ที่สาธารณะนะ หลายคนก็จะมักส่องดูตัวเองในกระจก เพื่อดูความเรียบร้อย นะ ทั้งเสื้อผ้าหน้าผมนะ ต่างๆนะ พอเห็นว่าเรียบร้อยแล้ว ดูดีใช้ได้แล้ว ก็จึง ออกจากที่ส่วนตัว ออกจากหน้ากระจกมาสู่ที่สาธารณะ ทำอย่างไรเราจะปฏิบัติอย่างนี้ให้ได้เหมือนกัน นะก่อนจะออกสู่สาธารณะ ก่อนจะออกไป ทำอย่างไรเราจะคิดให้ดีเสียก่อน ค่อยลงมือทำ คิดให้ดีเสียก่อน แล้วค่อยพูดนะ พิจารณาให้ดีเสียก่อนว่าเราจะคิดต่อไปหรือไม่ จึงเป็นที่มาว่าการกระทำของเราไม่ว่าจะเป็นทางกายวาจาหรือใจก็ตาม ต้องคิดให้ดีเสียก่อนแล้วค่อยทำจากนั้นพระผู้มีพระภาคลงรายละเอียดด้วยนะว่าการจะพิจารณาเนี่ยพระองค์ให้พิจารณา สามจังหวะ สามจังหวะมีอะไรบ้างก็คือก่อนทำ ขณะทำแล้วก็ทำเสร็จไปแล้ว การพิจารณาในสามจังหวะนั้นพระองค์อธิบายอย่างนี้ พระผู้มีพระภาคกล่าวว่า ราหุลเธอปรารถนาจะทำกรรมใดด้วยกาย เธอพึงพิจารณา การกระทำทางกายนั้นเสียก่อนว่าการกระทำทางกายที่เราปรารถนาจะทำนี้ เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเอง หรือเป็นไปเพื่อเบียดเบียนผู้อื่น หรือเป็นไปเพื่อเบียดเบียนทั้งสองฝ่าย การกระทำทางกายนี้เป็นอกุศลมีทุกข์เป็นกำไรมีทุกข์เป็นผลหรือไม่หนอ ให้พิจารณาก่อน ก่อนจะลงมือทำ ราหุลเมื่อเธอพิจารณาอยู่รู้อย่างนี้ว่า กายกรรมที่เราปรารถนาจะกระทำนี้ เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตน เป็นไปเพื่อเบียดเบียนผู้อื่น หรือเป็นไปเพื่อเบียดเบียนทั้งสองฝ่าย กายกรรมนี้เป็นอกุศลมีทุกข์เป็นกำไรมีทุกข์เป็นผลดังนี้ ราหุลเธอไม่ควรกระทำกายกรรมเห็นปานนั้นโดยเด็ดขาด แต่ถ้าเมื่อเธอพิจารณาอยู่รู้อย่างนี้ว่า กายกรรมที่เราปรารถนาจะกระทำนี้ ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเอง ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนผู้อื่น หรือไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนทั้งสองฝ่าย กายกรรมนี้เป็นกุศลมีสุขเป็นกำไรมีสุขเป็นผลดังนี้ ราหุลเธอควรกระทำกายกรรมเห็นปานนั้น นี่คือจังหวะแรก ก่อนกระทำให้พิจารณาให้ดีซะก่อนว่า หากเราทำลงไปแล้วเนี่ย ผลตอบรับเป็นอย่างไร ผลกระทบคืออะไร side effect คืออะไร การเบียดเบียนเกิดขึ้นไหมไม่ว่าจะแก่เราหรือแก่คนอื่น เป็นเหตุให้เกิดสุขหรือทุกข์ นะเป็นฝั่งกุศลหรืออกุศล ถ้าพิจารณาแล้วมันเป็นฝั่งไม่ดีคือทั้งเกิดความเบียดเบียน เกิดอกุศลเป็นทุกข์ด้วย อย่าไปทำ นะ แต่ถ้ามันไม่เบียดเบียนใครๆเป็นกุศลด้วย เป็นสุขด้วย อันนี้ทำได้ นี่คือจังหวะแรกก่อนกระทำให้คิดให้ดีเสียก่อน ต่อมาจังหวะที่สองคือขณะทำอยู่ พระผู้มีพระภาคได้กล่าวอธิบายอีกว่า ราหุลเมื่อเธอกำลังกระทำกรรมใดด้วยกาย เธอพึงพิจารณาการกระทำทางกายนั้นแหละว่าการกระทำทางกายที่เรากำลังทำอยู่นี้ เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเอง เป็นไปเพื่อเบียดเบียนผู้อื่น หรือเป็นไปเพื่อเบียดเบียนทั้งสองฝ่าย การกระทำทางกายนี้เป็นอกุศลมีทุกข์เป็นกำไรมีทุกข์เป็นผลหรือไม่หนอ ราหุล ถ้าเมื่อเธอพิจารณาอยู่รู้อย่างนี้ว่า กายกรรมที่เรากำลังกระทำนี้ เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเอง เป็นไปเพื่อเบียดเบียนผู้อื่น หรือเป็นไปเพื่อเบียดเบียนทั้งสองฝ่าย กายกรรมนี้เป็นอกุศลมีทุกข์เป็นกำไรมีทุกข์เป็นผลดังนี้ ราหุลเธอพึงหยุดกระทำกายกรรมเห็นปานนั้นเสีย แต่ถ้าเมื่อเธอพิจารณาอยู่รู้อย่างนี้ว่า กายกรรมที่เรากำลังกระทำนี้ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเอง ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนผู้อื่น หรือไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนทั้งสองฝ่าย กายกรรมนี้เป็นกุศล มีสุขเป็นกำไรมีสุขเป็นผลดังนี้ ราหุล เธอพึงเพิ่มพูน กายกรรมเห็นปานนั้น เช่นเดียวกันขณะที่เรากำลังทำอยู่ไม่ใช่ว่าทำไปโดยไม่คิดหน้าไม่คิดหลัง ขณะทำอยู่ก็ต้องสังเกตให้ดีพิจารณาให้ดีด้วยว่า เมื่อลงมือทำลงไปแล้วผลตอบรับเป็นอย่างไร ก่อนหน้านี้เป็นการวางแผนก็คือพิจารณาก่อนที่จะลงมือทำต่อมาเมื่อลงมือทำแล้วก็ต้องดูหน้างานอีกทีว่า เป็นอย่างที่คิดไว้ไหม เดิมเราคิดว่าทำลงไปแล้วน่าจะไม่เบียดเบียนใคร แต่พอลงมือทำจริงๆกลับเกิดความเบียดเบียน กลับเกิดอกุศล กลับทำให้เราเป็นทุกข์ เมื่อเห็นแล้วว่า side effect มันไม่ดีอย่างนี้ผลกระทบไม่ดีอย่างนี้ ทำทำแล้วก็ต้องหยุด รามือไปเสีย เบรกเอาไว้ ตรงกันข้ามทำทำไปแล้วพอสังเกตดู โอ้มันไม่เบียดเบียนใครๆเลย เป็นกุศลด้วย เป็นความสุขด้วย งั้นทำให้มากขึ้นได้ เราทำสิ่งเหล่านี้ให้มากขึ้นได้ไม่มีปัญหา อันนี้คือจังหวะที่สองนะ เห็นไหมว่าจังหวะแรก ให้พิจารณาก่อนที่จะทำจังหวะที่สองพิจารณาขณะกำลังกระทำอยู่ นะจังหวะแรกก็เหมือนการวางแผน จังหวะที่สองก็เหมือนเป็นการ รีเช็คดูซิว่าที่คิดเอาไว้กับของจริงเหมือนหรือต่างกันอย่างไร ก็เหลืออันสุดท้ายจังหวะที่สาม ทำเสร็จไปแล้ว จะทำอย่างไร เช่นเดียวกัน พระผู้มีพระภาคอธิบายต่อว่า ราหุลเมื่อเธอกระทำกรรมใดด้วยกายแล้ว เธอพึงพิจารณาการกระทำทางกายนั้นแหละว่า การกระทำทางกายที่เราได้ทำไปแล้วนี้ เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเอง เป็นไปเพื่อเบียดเบียนผู้อื่น หรือเป็นไปเพื่อเบียดเบียนทั้งสองฝ่าย การกระทำทางกายนี้เป็นอกุศลมีทุกข์เป็นกำไรมีทุกข์เป็นผลหรือไม่หนอ ราหุลถ้าเมื่อเธอพิจารณาอยู่รู้อย่างนี้ว่าการกระทำทางกายที่เราได้ กระทำไปแล้วนี้ เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเอง เป็นไปเพื่อเบียดเบียนผู้อื่น หรือเป็นไปเพื่อเบียดเบียนทั้งสองฝ่าย การกระทำทางกายนี้เป็นอกุศลมีทุกข์เป็นกำไรมีทุกข์เป็นผลดังนี้ เธอพึงแสดงเปิดเผยกระทำให้ตื้น ซึ่งการกระทำทางกายนั้น ในพระศาสดาหรือในเพื่อนร่วมประพฤติพรหมจรรย์ที่เป็นผู้รู้ทั้งหลาย แล้วก็ถึงความสำรวมระวังต่อไป แต่ถ้าเมื่อเธอพิจารณาอยู่รู้อย่างนี้ว่า กายกรรมที่เราได้กระทำไปแล้วนี้ ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเอง ไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนผู้อื่น หรือไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนทั้งสองฝ่าย กายกรรมนี้เป็นกุศลมีสุขเป็นกำไรมีสุขเป็นผลดังนี้ ราหุลเธอพึงอยู่ด้วยปิติและปราโมทย์ตามศึกษาในกุศลธรรมทั้งหลายอยู่ตลอดทั้งกลางวันและกลางคืนเถิด นี่ พอทำลงไปแล้วก็ต้องตรวจสอบผลกระทบสุดท้ายที่จะเกิดขึ้นอีกเช่นกัน ว่าเป็นอย่างไร เบียดเบียนไหมเกิดอกุศลไหม เป็นทุกข์หรือไม่ นะถ้าเบียดเบียนเป็นอกุศลเป็นทุกข์ ในเมื่อทำลงไปแล้วมันแก้ไขอะไรไม่ได้ และจะทำอย่างไร ก็ เปิดเผยความผิดนั้นเปิดเผยความไม่ดีของการกระทำนั้นของเรา นะแก่เพื่อนร่วมประพฤติพรหมจรรย์ หรือเปิดเผยในสำนักพระศาสดา นะปัจจุบันพระศาสดาไม่อยู่สำนักพระศาสดาไม่มี ก็เปิดเผยกับเพื่อนร่วมประพฤติพรหมจรรย์ เปิดเผยแล้วทำอย่างไรก็ต้อง สำรวม ระมัดระวังอย่าให้เกิดขึ้น ซ้ำเดิมอีกต่อไป อย่าให้มันพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่านะพลาดครั้งเดียวก็เกินพอ ทำไม่ดีครั้งเดียวก็ พอละนะอย่าให้มีหลายรอบ แต่ถ้าพิจารณาไปแล้วมันเป็นฝั่งดี ทั้งไม่เบียดเบียนใครๆทั้งเป็นความสุขทั้งเป็นกุศล ก็ให้ดีใจในการกระทำของเรานั้น แล้วก็อยู่ด้วยความสุขใจไปนั่นแหละ นี่แหละคือการสอดส่อง การพิจารณา ในเรื่องการกระทำกรรมของเราว่าต้องพิจารณาให้ละเอียดถี่ถ้วน ทั้งก่อนลงมือทำ กำลังทำอยู่และทำลงไปแล้ว โดยเฉพาะอันสุดท้ายทำลงไปแล้ว จะเห็นว่าในเมื่อมันแก้ไขไม่ได้ พระผู้มีพระภาคก็ให้แค่เราเปิดเผยความผิด จากนั้นก็ระมัดระวัง สำรวมอย่าให้มันเกิดขึ้นอีก นี่คือวิธีการแก้ไขในสิ่งที่เราผิดพลาดไป อย่าไปจมอยู่กับมัน อย่าไป มัวแต่เป็นทุกข์อยู่กับมัน อย่าไปคิดมากกับมัน เพราะมันจบไปแล้วมันแก้อะไรไม่ได้ คิดไปก็เท่านั้น กังวลไปมันก็ไม่ได้ช่วยทำอะไรให้ดีขึ้น จบแล้วก็จบไป เราก็ ทำในปัจจุบันเพื่อวันข้างหน้าดีกว่า อันนี้เฉพาะเรื่องการกระทำทางกายนะ ยังเหลือการ กระทำทางวาจาและการกระทำทางใจ ก็ขอให้พวกเราเข้าใจไปในหลักเดียวกันว่า ก่อนที่จะพูดให้คิดก่อน ขณะพูดก็ต้องคอยสอดส่องดูว่า วาจาของเรามันเป็นอย่างไร มันไปทำร้ายจิตใจผู้อื่นหรือไม่ มันเป็นอกุศลหรือไม่ หรือตรงกันข้าม นะ ทำไปแล้วก็เช่นเดียวกัน ถ้ามันไม่ดีก็ต้อง เปิดเผยความผิดและสำรวมระวังอย่าให้เกิดขึ้นอีก แต่ถ้ามันดีอย่างเดียว เบียดเบียนก็ไม่เบียดเบียน กุศลก็เกิด สุขก็มี ก็มีความสุขอยู่กับสิ่งนั้นนั่นแหละ และก็รักษาเอาไว้นะ อย่าให้มัน ลดน้อยหายไป และอันสุดท้ายคือความคิดของเราก็เช่นเดียวกัน เราต้องคอยดูเลยว่าถ้าคิดเรื่องนี้แล้วเป็นทุกข์ อย่าไปคิด ถ้าไปคิดเรื่องนี้แล้วอกุศล ก็อย่าไปคิดถึงมัน หาเรื่องอื่นคิดดีกว่า แต่ในขณะเดียวกันมารู้ตัวอีกทีคือคิดไปแล้ว นะก็ต้องคอยเช็คเช่นเดียวกัน ถ้ามันเป็นอกุศลก็ต้องเลิกละทิ้ง สละทิ้งไปไม่เก็บเอาไว้ ถ่ายถอนออกทำให้บรรเทาทำให้หมดสิ้นไปจนกระทั่งไม่มีเหลือ นี่ถ้าเป็นฝั่งไม่ดีให้เราทำอย่างนี้ อย่าเก็บ ปล่อย นะหรือทำให้มันน้อยลงจนกระทั่งมันหมดไม่เหลือ ส่วนถ้าเป็นฝั่งดีก็พระผู้มีพระภาคให้รักษาเอาไว้ และทำให้มันเจริญงอกงามมากขึ้นกว่าเดิมอีก ทำให้มันถึงความบริบูรณ์เต็มที่ นะก็เหมือนกันคิดแล้วทุกข์คิดไปทำไม นะ วิตกกังวลเรื่องนี้แล้วไม่สบายใจ ก็จะไปวิตกกังวลทำไมจบนะ นะอันนี้คือเรื่องกายวาจาและใจของเรา พระผู้มีพระภาคของเราเป็นผู้มีความละเอียดละอออย่างยิ่ง ในเรื่องการใช้ชีวิต แม้กระทั่งเรื่องที่ เราต้องทำอยู่ทุกวัน ก็คือกายวาจาใจของเรา พระผู้มีพระภาคก็ยังให้พวกเรา มีรายละเอียด ในการกระทำกรรมของเราตั้งสามจังหวะ กายวาจาใจของเราก็ต้อง พิจารณาจังหวะที่หนึ่งก่อนทำ พิจารณาจังหวะที่สองขณะลงมือทำอยู่ พิจารณาจังหวะที่สามเมื่อทำเสร็จไปแล้ว ก็หวังว่าพวกเราจะตระหนักถึงธรรมะข้อนี้ให้ดีแล้วพยายามเอาไปใช้ให้ได้ เพราะเมื่อเราทำได้สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ ความไม่เบียดเบียนจะเกิดขึ้นแก่เรา กุศลธรรมจะเกิดขึ้นแก่เราความสุขจะเกิดขึ้นแก่เรา เห็นไหมว่าสุดท้ายใครได้ประโยชน์เราได้ประโยชน์ ส่วนคนอื่นมันก็เป็นแค่ผลพลอยได้ แต่คนที่ได้จริงๆคนที่ได้คนแรกนั่นคือเรา เพราะ กุศลธรรมมันเกิด เพราะมันทำให้เรามีความสุข เพราะมันทำให้เราไม่เบียดเบียน เราก็ต้องย้ำด้วยว่าบุญเป็นชื่อของความสุข ดังนั้นเราประกอบกุศลธรรมมาก ต่อไปอนาคตข้างหน้าชีวิตเราก็สุขมาก และหลายอย่างสามารถทำให้เราสุขได้แม้กระทั่งในปัจจุบัน จำได้ไหม การทำสมาธิการมีสติอยู่กับลมหายใจมีสติเป็นไปในกาย สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่ทำให้เราอยู่เป็นสุขในปัจจุบันทั้งนั้น และก็ไม่ได้เบียดเบียนใครๆด้วย เช่นเดียวกันถ้าอยากจะไปทำสมาธิในเวลางาน มันทำได้ไหม นะ เราบอกว่าการทำสมาธิเป็นของดีแต่ไปทำในเวลางาน ก็ไม่ต่างอะไรกับเราไปเบียดเบียนผู้อื่น นะไปกินแรงคนอื่น นะก็ทำให้เกิดความทุกข์เกิดขึ้นใน หมู่คณะเพราะเรากินแรง นั่นแสดงว่าแม้สมาธิจะเป็นเรื่องที่ดี ถ้าทำไม่ถูกโอกาสมันก็กลายเป็น ความ เดือดร้อนนะหรือสร้างเหตุแห่งความเดือดร้อน สร้างเหตุแห่งความทุกข์ให้กับผู้อื่นได้ ดังนั้นก็ต้องดูกาละคือโอกาสที่เหมาะสมด้วย อันนี้คือธรรมะทั้งหมดทั้งสิ้นที่นำมาฝากให้กับพวกเราในเช้าวันนี้ อย่าลืมกายวาจาใจของเรา พิจารณาให้ดีซะก่อนจังหวะที่หนึ่ง ก่อนทำ จังหวะที่สองขณะทำอยู่และจังหวะที่สาม ลงมือทำเสร็จไปแล้ว สำหรับวันนี้ก็คงพอแต่เพียงเท่านี้ สุดท้ายก็ขออนุโมทนา กับพวกเราทุกคนในเจตนาอันเป็นกุศลที่ได้มาตั้งใจถวายทานมารักษาศีลมาปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ด้วยเหตุปัจจัยอันดีทั้งหลายที่เราได้สร้างและสั่งสมมาจงเป็นผลให้เราได้รับอานิสงส์ ตามที่พระผู้มีพระภาคตรัสเอาไว้ทุกประการไม่ว่าจะเป็นผู้มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในชีวิตทางโลก มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในทางธรรมเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม ที่สุดก็ขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จผลอย่างนิพพานพ้นทุกข์ในอนาคตการอันใกล้โดยทั่วหน้ากันทุกคนทุกท่านเทอญ
เตรียมตัวกราบพระพร้อมกัน กราบ กล่าวคำถวายอาหารร่วมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร และของบริวารเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ โปรดรับภัตตาหาร และของบริวารเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุและตั้งใจฟังอนุโมทนา อายุโทพลโททีโร วันนาโทปฏิภาณโท สุขัสสะทาตาเมธาวีสุขังโสอธิคาชติ อายุงทัตตวาพลังวันนังสุขันจาปฏิภาณโท ทีคายุยาสวาโหติยาถายาทุปปาชติติ กาเลททันติสัพปัญญาวทัญญูวีตมัชรากาเลนะทินังอริเยสุอุชุภูเตสุตาทิสุ วิปัสสนมนาตัสสาวิปุลาโหติทาขีนา เยตาถาอนุโมทันติเวยาวัจจังกโรนติวา นาเตนาทาขีนาโอนาเตปิปุญญัสสะภาคิโน ตัสสมาทาเทอปติวานาจิตโตยถาทินังมหพลัง ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาหุนติปานินันติ
สาธุกราบพระพร้อมกันครับ